ถ้วยสมเด็จพระเทพนะครับเที่ยวนี้ชิงถ้วยนายกรัฐมนตรีนะครับวงต่อไปนะครับ
จากไม่มีสองโรงเรียน
ลำดับที่สอง ครับลำดับที่สอง
เป็นใครก่อน
เขาบอกว่าเป็นเมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดี มีโคราชปราสาทหินดินด่านเกวียนขอเสียงปรบมือต้อนรับ
<laughs> เขายังไม่ไล่ยังไม่ไล่
ผมพูด ยังไม่ไล่ผมผมไม่ได้พูดอะไรผิดนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับโรงเรียนบัวใหญ่ครับผม
โรงเรียนบัวใหญ่
เคยชม ร่วมพิรมใจ ด้วยความรักจริงยิ่งใหญ่ ผูกพันหัวใจเรามัน รักเอ่ยเคยอยู่เคียงกัน ร่มเย็นมิเว้นวายวัน ด้วยความสัมพันธ์ยืนยง ที่ว่างามยามอยู่เคียงคงสุริยะแสงส่อง ปวง ชีวิตในโลกดำรงร่างใจ รักกัน วันห่างไป ไกล หมื่นมนมองมัวปานใด เยือกเย็นแข็งใจรันจวน ไกลกัน ถ้าพรันใจครวน ร่างกายสุดโทรมทุกส่วน จิตใจร้อนรวนแรงอ่อน รัก เอ่ยเลยกลับอาวรณ์ คำคืนฝืนใจไปนอน ยิ่งดูเหมือนฟอนไฟรน ที่ว่าสา ยามห่างดวงกมลสุริยามองมน ปวง ชีวิตในโลกดำรงเริงใจ หวังคอย คอยเฝ้ามองยา จวบจนที่ว่าเรื่องงาม สุขความรักยามคืนคง มองท้องนาเห็นแล้วพาให้ใจเศร้า คิดถึงเขาที่เราเฝ้าเสน่หา พี่ไปแล้วไปลับไม่กลับมา ทิ้งตัวข้าเหมือนข้าว ที่คอยเคียว
ได้ยินไหม พี่ เสียงนี้ คือสาวบ้านนา พร่ำเรียกเรียกหา ตั้งตานับเวลารอคอ ย คอยเช้า คอยเย็น ไม่เห็นสักหน่อย ปีเคลื่อนเดือนคล้อยรักเอ๋ยมาลอยรักเอ๋ยมาลอยแรมไกล อีกเมื่อไร รักจะคืนรื่นรม ตะแบกมา แล้วรู้ สี ม่วงที่พี่ชื่นชม รีดริง ระงม ที่ปล่อยน้องให้ตรม คนเดียว รวงเอ๋ยรวงทองต้องรังคนเกี่ยว รวงข้าวคอยเคี้ยว น้องนี้คอยเลี้ยวคอยนับวันรอพี่มา กลับ เถิดนา สาวบ้านนา ยังคอย ตะแบกบานแล้วร่วง สี ม่วงที่พี่ชื่นชม รีดริงระงม ที่ปล่อยน้องให้ตรม คนเดียว รวงเอ๋ยรวงทองต้องรังคนเกี่ยว รวงข้าวคอยเคี้ยว น้องนี้คอยเลี้ยวคอยนับวันรอพี่มา กลับ เถิดนา สาวบ้านนา ยังคอย
สวัสดีครับ พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนบัวใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา อำนวยการแสดงโดย นายวิทยาโพแสง ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบัวใหญ่ ควบคุมการแสดงโดย นายสุเทพกันสิงห์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบัวใหญ่ ควบคุมและฝึกซ้อมโดย คุณครูปิยะ และคุณครูสิริวัฒนามงคลพงศ์ บทเพลงแรก พวกเราวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนบัวใหญ่ ได้อัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์อาทิตย์อับแสง ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บทเพลงที่สอง เพลงเหมือนข้าวคอยเคียว ซึ่งเป็นผลงานเพลงของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ ซึ่งในวันนี้นำมาขับร้องโดยนางสาวกนกวรรณวันทวงศ์นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ และผลงานเพลงต่อไปที่ทุกท่านจะได้รับชมและรับฟัง เป็นผลงานเพลงที่มีความสนุกสนานของราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์อีกเช่นเดียวกัน ในผลงานเพลงที่มีชื่อว่าสวยบริสุทธิ์ ซึ่งในวันนี้จะนำมาถ่ายทอดโดย นางสาวกนกวรรณวันทวงศ์ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้แล้วครับ
ขาวบริสุทธิ์พี่อย่ามาฉุดน้องก็แล้วกัน นี่หรือพวกคนสุพรรณ ปากช่างหวานเหมือนน้ำตาลเมืองเพชร เห็นลือกันนะกันนะ หุ่นดาราหนุ่มนาเสียงเด็ด นี่หรือพ่อตัวสอนเพชร ไม่ใช่พูดเท็จเตี้ยมันเป็ดอาแปะ หน้าขาวหรือว่าหน้าดำพี่อย่ามาพรำพี่อย่ามาเพ้อไม่ได้เจอ ไม่ได้เจอคงไม่ได้เจอคอยชะเง้อตามแงะ ไม่น่ารักไม่น่าสงสารกินเหล้าเมาพลานแล้วยังเที่ยวแขวน เห็นแสงไฟ ที่ไหนเป็นแวะ เที่ยวซะเที่ยวแซะว่าบ้านไหนมีสาว โอ้ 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 โอ้โอ้โอ้ ที่นี้นะแย่ที่สุดไม่น่าจะพูดปากยืดปากยาวกะลิมกะเหลี่ยวานล้อมคารมจะมาหลอกลวงต้มคงคิดว่าน้องเป็นเต่าเห็นน้องเห็นขาดูสิทำตาลุกวาวอาปากเห็นลิ้นคงอยากจะกินไข่ดาวเที่ยวมาหลอกสาวสาวโอ้ผู้ชายหัวเต ไป ไป เอาไปสิไปพี่ไป ออกไป ออกไปสิไปพี่ไป ไปสิพี่อย่ามาไกลจงรีบออกไป ผู้ชายขี้เก๊ น้องนี้จะหลับจะนอนไม่ต้องมาสั่งมาสอนไม่ต้องมากล่อมมาเฮเพลงเรือเพลงหลังไม่อยากจะฟังทั้งเพลงรักพี่ละเมิดกลัวจะเถิดหนีไปน้องนี้ต้องอายอายอายโดดน้ำตายในกลางทะเล ไป ไป ออกไปสิไปพี่ไป ออกไป ออกไปสิไปพี่ไป ไปสิพี่อย่ามาไกลจงรีบออกไปผู้ชายขี้เก๊ น้องนี้จะหลับจะนอนไม่ต้องมาสั่งมาสอนไม่ต้องมากล่อมมาเฮเพลงเรือเพลงหลังไม่อยากจะฟังทั้งเพลงรักพี่ละเมิดกลัวจะเฉิดหนีไปน้องนี้ต้องอายอายอายโดดน้ำตายในกลางทะเล
ขอแสดงความดียินดีกับบัวใหญ่นะฮะ เรื่องแรกเลยเพลงอาทิตย์อับแสงเนี่ยผมเข้าใจว่าน้องๆเนี่ยน่าจะเป็นการบ้านใหม่กัน เพราะว่าเพลงพระนิพนธ์อาจจะไม่คุ้นเคย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชนิพนธ์ทำนองแล้วก็คอร์ดไว้ ก็อยากจะให้คำแนะนำน้องๆ upbeat เข้าร้องนะฮะประมาณบาร์ที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยให้ตรวจสอบเรื่องคอร์ดใหม่นะฮะ มีเล็กๆน้อยๆตรงที่น้องร้องรักเอ่ยเคยอยู่ เคียงกัน ร่มเย็นมีเว้นไว้กันประโยคนี้คือคือผมไม่ได้พูดวิจารณ์เรื่องนักร้องนะเรื่องดนตรี เรื่องของคอร์ดมันมีอะไรที่มันไม่ไม่ไม่ถูกต้องอยู่บ้างนิดหน่อยตรงนี้ เราก็กลับมาที่ บาร์ที่ประมาณสิบห้าต่อสิบหกที่จะเจาะต่อประโยคที่วางงาม เอ่อเครื่องดนตรีนี่น้องๆเครื่องดนตรีไม่อยู่ก็ขอฝากไว้ด้วยก็แล้วกันว่า ทรัมเป็ตคอร์ดตัวนั้นมันไม่น่าไม่น่าจะใช้คอร์ดนั้นเพราะคอร์ดที่ใช้ T flat ตรงนั้นน่ะมันใช้กับประโยคถัดไป นะฮะอันนี้ต้องดูนิดหนึ่งแล้วก็เครื่องเป่าโดยเฉพาะทรัมเป็ตทรัมโบนโซโล่บาร์ที่หนึ่ง สอง สามช่วงบาร์ที่สามเนี่ยทรัมเป็ตเนี่ยมันจะแฟลตลง แปลว่าแฟลตลงก็คือเสียงไม่ถึงนิดหนึ่งพอทรัมโบนมารับสลับไปสลับมาก็ก็มีมีเพี้ยนๆนิดๆหน่อยๆอันนี้เป็นเรื่องลำบากเพราะว่าผมเห็นใจเพลงพระนิพนธ์ ค่อนข้างจะยาก เหมือนเพลงที่รอบเมื่อกี้มีน้องเอาแผ่นดินของเรานั่นยิ่งยากกว่า แล้วก็อันนี้เราเล่นในสไตล์ลาตินแบบบีกินบีกินโบราณนะฮะ โอเคหายใจให้คล่องแล้วคราวนี้น่าจะเป็นทางของบัวใหญ่พอเข้าเพลงที่สองข้าวคอยเคียวเป๊ะเลย รู้สึกว่าจะใช้แผ่นเก่าเวอร์ชั่นเก่าแต่มีนิดเดียว ก็อยากจะแนะนำน้องคนที่เล่นเบสนะฮะตรงที่ออกสองไม้น่ะมันยังคลุมเครืออยู่บาร์สองบาร์แรกที่เป็นท่อนท่อนแยกที่สโลว์ตาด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 าตรงเนี้ยเอ่อเบสเบสลองไปฟังใหม่นะฮะ เกือบดีเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ พลาดนิดๆหน่อยๆอาจจะเข้าใจหรือฟังแผ่นมาผิดหรือจะแกะโน้ตผิดนะฮะ เอ่อส่วนเพลงเร็วนั้นไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะนักร้องนักร้องนักดนตรีนะฮะเล่นได้สะอาดและนุ่มนวลหูดีทีมเวิร์กดีตัว accent note ตัวจังหวะตกจังหวะยก ทีมเวิร์กดีมากๆเลยนะฮะก็จะฝากไว้ว่า สองเพลงหลังนี้รับรองแล้วว่าน่าจะเป็นทางของบัวใหญ่ก็ เดี๋ยวคงจะมีคะแนนอีกสองท่านรวมกันนะส่วนผมก็ขอคอมเมนต์แค่นี้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
และเชิญครูสลาครับผมเรื่องของการขับร้องครับ
ขอบคุณครับ ชื่นชมเป็นเบื้องต้นก็คือ ภาพรวมของการแสดงเป็นการใช้สมองใช้ความคิดและใช้ฝีมือเป็นหลักนะครับอุปกรณ์น้อยมากอันนี้ขอชื่นชมเป็นเบื้องต้นสำหรับบัวใหญ่ครับ มาที่ตัวนักร้องนำนะครับ เพลงพระราชนิพนธ์อาทิตย์อับแสงเนี่ย ผมชอบแก้วเสียงนะฮะถ้าในแก้วเสียงเนี่ยถือว่าเป็นเป็นคนที่ ร้องเพลงได้มีน้ำเสียงที่อบอุ่น ฟังเสียงแล้วคิดถึงพลพล มีโทนเสียงลักษณะอย่างนั้นนะฮะและก็ร้องเพลงนี้ไม่ถึงกับยากเกินไปก็ทำหน้าที่ได้ดีนะฮะ ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องเวลาขึ้นสูงแล้วเนี่ย ไม่ค่อยถึงนะฮะภาษาเพลงเขาเรียกว่าตายสูง นะฮะต่ำได้แต่ตายสูง นะฮะ และก็เหมือนกับ ในแง่ของลีลานะเหมือนกับยังไม่ตื่น เหมือนยังยังสลึมสลืออยู่ <laughs> อาจจะเป็นเพราะเกรงเพลงพระราชนิพนธ์ก็ส่วนหนึ่งนะครับและก็โดยเฉพาะในช่วงที่โซโล่กลางยาวนะครับนักร้องไม่รู้จะทำอะไรนะยืน ยืนค่อนข้างจะเหม่อด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าสดชื่นมากกว่านี้ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับเป็นคนที่มีน้ำเสียงอบอุ่นนะครับแล้วก็ไปฝึก เพลงพระราชนิพนธ์ให้ให้เข้าถึงมากกว่านี้ก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับนี่ก็คือนักร้องนำ ผู้ชายในเพลงพระราชนิพนธ์นะครับ ส่วนมานักร้องหญิงทั้งช้าและเร็วนี่ต้องบอกว่าวันนี้มาเต็มจริงๆมา top form จริงๆนะฮะตั้งแต่เห็นบัวใหญ่มานะฮะ โดยเฉพาะเพลงช้านะครับเหมือนข้าวคอยเคียวเนี่ย ผมเข้าใจว่าทุกคนคงคงได้ประจักษ์ด้วยกันว่าสะกดคนอยู่จริงๆนะครับภาพรวมของการร้องการแสดงนะครับ สอดคล้องกับภาษาในวงการเพลงที่เขาบอกว่าง่ายแต่งาม โดยเฉพาะทีมแดนเซอร์นะครับและการร้องเนี่ยต้องบอกว่าเสียงของนักร้องนำ นะครับ ลงตัวกับเพลงแบบนี้จริงๆนะครับมีความสดความใส และก็ มีลูกคอที่เป็นลูกทุ่งเข้าถึงนะฮะถึงแม้ว่าอาจจะยังขยี้ไม่ได้พอนะฮะมีปัญหานิดเดียวตรงที่ว่า รอบแรกนะครับก่อนก่อนโซโล่เนี่ย ขึ้นเสียงสูงแบ่งลมไม่ค่อยถูกนะครับ พี่ปล่อยน้อง ให้ตรม แบ่งลมไม่ถูกนะครับก็เลยเป็นขาดวักขาดตอนให้เห็นแผลนี่จุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่สองก็ลูกคอนะครับลูกคอ สาวบ้านนายังคอยนะครับทื่อไปนิดหนึ่ง นอกนั้นแทบจะเรียกว่าไม่มีที่ติเลยสำหรับสำหรับนักร้องนำเฉพาะเพลงเหมือนข้าวคอยเคียวนะครับก็ให้ไปฝึกเพิ่มนะครับแล้วก็นี่คือรูปแบบที่ถ้าในสายตาของครูถือว่าลงตัวที่สุดกับการเป็นนักร้องนำของหนูนะครับ มาเพลงเร็วครับ เพลงเร็วก็ถือว่าเอาอยู่นะฮะ อาจจะติงนิดหนึ่งตรงที่ว่าเพลงนี้นี่ถ้าจะให้มันกว่านี้นี่ ในแง่ของดนตรีเพิ่มความเร็วขึ้นมาอีกนิดหนึ่งได้ นะครับเพราะว่าก่อนที่จะเปลี่ยนจังหวะ มันค่อนข้างจะไปทางช้านิดหนึ่ง ทำให้นักร้องพยายามสนุกแต่ดนตรีก็ช้านะฮะแต่มันก็มีสิ่งชดเชยคือทำให้การเต้นดูสวยแล้วก็มีความพร้อมเพรียงขึ้นมีชดเชยอยู่แต่พูดถึงว่าถ้าจะให้สนุกกว่านี้เนี่ยเพิ่มเพิ่ม tempo ขึ้นมาอีกสักสองขีด น่าจะสนุกกว่านี้นะฮะแต่ว่าที่ชื่นชมก็คือ นักร้องนำก็ยังทำหน้าที่ได้ดีดีมากๆนะครับ โดยเฉพาะช่วงขึ้นเสียงสูงเพราะเพลงนี้เป็นเพลงที่พุ่มพวงดวงจันทร์ร้องแก้กับสอนเพชรสอนสุพรรณสอนเพชรก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นเจ้าของเพลงเสียงสูงนะครับแต่วันนี้เลือกเพลงนี้มาร้องแล้วก็ทำหน้าที่ประชันกับสอนเพชรสอนสุพรรณได้ดีทีเดียวจึงถือว่าเพลงช้าและเพลงเร็วในความเป็นลูกทุ่งทำหน้าที่